จะย้ำกันตลอดเวลาไปเที่ยวเล่เที่ยวอะไรแล้วถ้าเขาปักธงแดงนี่ต้องเชื่อฟังเจ้าหน้าที่กันอย่าดื้อนะคะ
นั่นเลย ครับ
ก็เลยมีเหตุสลดเกิดขึ้นค่ะ โดยมีนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามซ่องแม่ลูกค่ะเล่นน้ำฝ่าธงแดงเสียชีวิตที่หาดในทอนอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นแรกแต่วานี้นี่แหละค่ะพันตำรวจโทเอกชัยสิริสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวยิ่งซ่องคนจมน้ำที่หาดในทอนตำบลซาคูอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตเสียชีวิตค่ะ จึงได้มีการสั่งให้สายตรวจเขต1อำเภอทะล่างไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ รวมกับสถานีตำรวจภูธรซาคูแล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทราบชื่อนะคะผู้ตายก็คือนางห่วงไห้เวินค่ะ อายุ 52 ปีสัญชาติเวียดนาม แล้วก็นางสาวนวลชูอันอายุ 16 ปีสัญชาติเวียดนามเหมือนกันสองคนเป็นแม่ลูกกันค่ะ แล้วก็พักที่โรงแรมแห่งหนึ่งใกล้กับที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะกำหนดเช็คเอาท์ก็คือแรกแต่วานี่นี่แหละพี่เบาเกลียงแต่ว่ามาประสบเหตุเสียชีวิตเสียก่อนค่ะ
ครับสอบสวนแล้วมันผันนี้ครับก็บอกเหมือนหัวเช้าเลยหัวเช้า6-7 โมงนะหัวมันเช้ายังไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นลงเล่นน้ำที่เป็นช่วงเวลาก่อปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไล่กาดเราใครจะนึกเราว่าหัวเช้าพันนี้ใครจะไปเล่นน้ำมันนะ
ค่ะ
ผู้เห็นในการเล่าว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามทั้ง3คนเนี่ยมีทั้งผู้เสียชีวิต2คนนะครับและก็เพื่อนก็ของนางสาวนวลชูอันนี้แหละครับซึ่งรอดชีวิตและก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับได้ลงเล่นน้ำกัน3คนบริเวณชายหาดดังกล่าวคือที่กลับบ้านและก็เล่นน้ำให้ว่างท่าแก่ใจนะครับ
ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยคลื่นแรงเลยผู้เห็นในการพยายามจะกวักมือเรียกยู่ธงแดงธงแดงนะครับพยายามจะบอกนะครับแต่เขาก็เป็นคนเวียดนามนะครับน้องยิงออม
ค่ะ
ก็ยังคงเล่นน้ำนะครับจนสังเกตได้ว่าสองแม่ลูกเนี่ยคลื่นซัดออกไปนอกฝั่งแล้วและกำลังจะจมน้ำจึงได้ลงไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็นำขึ้นฝั่งแต่ทางคูเนี่ยไม่ได้สติแล้วนะครับพยายามช่วยชีวิตนะแจ้ง 1669แล้วก็มาปั๊มหัวใจช่วยเหลือกันนำส่งโรงพยาบาลทะล่างแต่ไม่สามารถจะยื้อชีวิตได้ซึ่งเจ้าหน้าที่ประสานเจ้าหน้าที่ทูตเวียดนามประจำประเทศไทยนะครับเพื่อประสานญาติของผู้เสียชีวิตนำศพกลับไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปครับ
ค่ะ ความจริงแค่อีได้กลับบ้านกันแล้วนี่นะ
ครับก็คือเนี้ยคือก้าวมาให้คุมมัน มาแล้ววันนี้กลับแล้วก็เล่นน้ำไม่คุมโดย ธงเนี่ยพูดถึงก็เยอะนะ
ค่ะ
ปักเยอะเลยแต่ว่าช่วงก่อนไล่กาดก็ยังไม่คิดว่าใครจะลงเล่นน้ำเพราะกาดเนี่ยก็จะมาประมาณใช่ใช่ไหม
นะคะแต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองพี่บอกเลี้ยงคุณผู้ชมต้องจำไว้เลยว่าถ้าเห็นธงแดงพันนี้ปักอยู่ที่ริมหาดก็คือห้ามลงเล่นน้ำนะคะ
ครับ โบราณว่าโซกกระทะเลคืบกระทะเล ยัดไม่ได้ครับ
ค่ะ